สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำไส้กะหรี่ปั๊บ ที่หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นตา แต่รับรองได้ว่าใครทานก็ติดใจแน่นอนค่ะ เอาไส้มาส่งก่อน กลัวว่าคลิปจะยาวเกินไป ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ
เรามีวิธีการ เรามีเคล็ดลับมาฝากกันแล้วค่ะ
การเลือกมันฝรั่งสำหรับทำไส้กะหรี่ปั๊บนะคะ ให้เราเลือกชนิดที่แข็งแล้วก็เหนียว เวลาเราผัดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องไม่แข็งเกินไป เราต้มเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะไม่เละเกินไป ถ้าเกิดเอาชนิดที่นุ่มมา เวลาต้มนิดเดียวก็เละแล้ว เวลาผัดก็ยิ่งเละนะคะ ผัดไส้กะหรี่ปั๊บอย่างไรให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ ส่วนนี้ก็กำลังต้มอยู่นะคะ ส่วนประกอบของไส้กะหรี่ไก่นะคะ มีหอมหัวใหญ่ กะทิ พริกไทย จะใส่ผงชูรสก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ กะทิก้อน น้ำตาลทราย ผงมัสลา ผงกะหรี่ คนอก้อน แม็กกี้ ซอสฝาเขียว เนื้อไก่น่องหั่นเต๋า จะไม่แข็ง มันฝรั่งหั่นเต๋า ต้มแค่พอสุก เลือกมันฝรั่งชนิดที่แข็ง ไม่เอาแบบนิ่ม น้ำมันพืช ส่วนประกอบตั้งต้นการผัดเรากะเอานะคะ ตามความเหมาะสม เปิดไฟตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืช ใส่หอมหัวใหญ่ ผัดจนหอมหัวใหญ่ใส ใส่กะทิ พอดีเราข้ามขั้นตอนการผัดกะทิกับผงกะหรี่ไปนิดนึงค่ะ ผงกะหรี่หนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งสูตร ผัดกับหัวกะทิ ซึ่งกะเอาได้เลยค่ะ ให้หอมเลยนะคะ อย่าให้เหม็นเขียวนะ ขั้นตอนผัดกะทิกับผงกะหรี่ให้ขึ้นฟู
กลิ่นหอมไม่เหม็นผงกะหรี่นะคะ เพราะว่าถ้าผัดนิดเดียวผัดไม่หอม ผัดไม่เข้าน้ำเข้าเนื้อ จะมีกลิ่นของผงกะหรี่แล้วไม่อร่อยเลยค่ะ นี่คือเคล็ดลับเลยนะคะ ต้องผัดผงกะหรี่นานเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ทำแบบนี้รับรองว่าลูกค้ากลับมาซื้อแน่นอนค่ะ
ถ้าเขาแห้งไปนิดนึงก็เติมกะทิลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้จะต้องผัดให้แห้งจริงๆนะคะ ถึงจะเริ่มเอาเนื้อไก่มาใส่ เพราะถ้าเรารีบเอามาใส่เลย เขาจะมีน้ำเยอะมากเลยค่ะ ใส่คนอก้อนไก่ลงไปนะคะ ใส่แม็กกี้ลงไปเลยค่ะ
ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีคนออีก หนึ่งสูตรเล็ก มันฝรั่งสามร้อยกรัม ไก่สองร้อยห้าสิบกรัม
วันนี้ทำแปดสูตรนะคะ ก็จะเยอะนิดนึง
แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ
แล้วก็ผัดรวมกันเลยค่ะเห็นไหมคะเขาจะมีน้ำขึ้นมาถึงยังไม่ใส่ไก่ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ เคี่ยวไปจนน้ำงวดแห้งดีแล้วเราถึงจะเอาไก่มาใส่นะคะ จะได้ร่อนจากกระทะได้เร็วขึ้นค่ะ ส่วนตัวของไส้เองก็จะนุ่มนวลทานแล้วไม่เหม็นเขียวมันฝรั่งแล้วก็ไม่แข็งกระด้างนะคะ ได้แบบนี้แล้วเอาไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ
หนึ่งสูตรไก่สองร้อยห้าสิบกรัมวันนี้เราทำแปดสูตรค่ะเลยดูเยอะ
เราก็เอาลงไปผัด เบาไฟลงค่ะ ตอนนี้ระวังไก่กระด้างนะคะ ตอนนี้เราต้องใช้ไม้พายสองอันช่วยกันแล้วนะคะ ให้ไก่ดูดซึมน้ำซอส เบาไฟลงก่อนนะคะ แล้วก็คนไก่ให้เข้ากับน้ำซอส เหมือนเราหมักไก่เลยค่ะ เราใช้เนื้อน่องค่ะ เพราะเนื้อน่องจะทำให้เนื้อไก่ ยังคงความนุ่มนวลอยู่ แห้งหมดแล้ว พอดูดน้ำซอสแบบนี้หมดเราก็เอามันฝรั่งมาใส่ได้เลยค่ะ
มันฝรั่งหนึ่งสูตรสามร้อยกรัมถึงสามร้อยห้าสิบกรัมได้ค่ะ
แล้วก็คนให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้เร่งไฟขึ้นมานิดนึงได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพอเริ่มแห้งดีแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลกันแล้วนะคะ หนึ่งสูตรจะใส่สามช้อนโต๊ะค่ะ
สูตรตั้งต้นเราให้มาเท่านี้แต่จริงๆแล้วควรจะชิมทุกครั้งนะคะ ส่วนของน้ำตาลเคี่ยวไปกับซอสในขั้นตอนแรกได้เลยเหมือนกัน ชิมรสไม่ควรหวานนำ
เป็นก้อนแข็งๆอยู่ตอนนี้ก็เริ่มนุ่มแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำเยอะเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนครีม แห้งแล้วเนี่ย ก็จะกลายเป็นเหมือนเผือกกวนมันกวนเลยค่ะ
นะคะ ปกติแล้วอ่ะทั่วไปเนาะเขาผัดได้ประมาณนี้นะคะ เขาก็จะพอแล้วนี่ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ แต่เราไม่พอนะคะ เคล็ดลับของเราคือไม่พอ การผัดไส้กะหรี่เหมือนการกวนถ้าแบบนี้นะคะ แป้งก็จะไม่กรอบนานนะคะ เวลาทานก็จะเหม็นเขียว
เวลาเราเอาไปใส่ไส้กะหรี่ปั๊บนะคะ ก็จะดูชุ่มฉ่ำแต่ไม่แฉะนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนไส้ถั่วกวน ไส้เผือกกวนอะไรประมาณนั้นเลยค่ะ
เราก็จะกวนไปเรื่อยๆจนเขาแห้งนะคะ แล้วก็ร่อนออกจากกระทะเลย
ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ หยุดไม่ได้นะคะ ถ้าเราหยุดเขาก็จะไหม้ก้นเลยค่ะ ก็จะดูแฉะนะคะ เราจะต้องกวนจนเขาไม่ติดไม้พายแบบนี้นะคะ เสียเวลาตอนนี้หน่อยนะคะ แต่เวลาได้กะหรี่ปั๊บออกมาแล้วกรอบนุ่ม แล้วก็อยู่ได้นานกรอบอยู่หลายวันเลยค่ะ
สังเกตดูนะคะเขาจะเป็นน้ำแบบนี้เลย กวนจนล่อนออกจากพายเลยนะคะ นี่คือไส้กะหรี่ปั๊บสูตรของเราค่ะ กรอบนุ่ม กรอบนาน กรอบอยู่ได้หลายวัน เพียงแค่แช่ตู้เย็นไว้ ไส้ก็ไม่เสียนะคะ
ดูนะคะว่าตอนนี้ไม่มีน้ำแล้ว ตัดตรงกลางก็ไม่ไหลชนกันนี่ ขอบกระทะไม่ติดแล้ว ต้องให้ได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะผัดไปอีกแป๊บหนึ่ง เพื่อให้แห้งจริงๆ
ได้ร่อนแบบนี้เราก็จะพอแล้วนะ จากที่เป็นน้ำๆอยู่ แห้งสนิทขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพอเย็นเขาก็จะแข็งกว่านี้อีกนิดนึง สีของผงกะหรี่เข้ากับมันฝรั่งแล้วก็เนื้อไก่ ต้องออกเหลืองสีน้ำตาล เพราะว่าเราผัดเขาจนได้ที่ ให้นึกถึงเราตอนผัดพริกแกงค่ะ เข้าน้ำเข้าเนื้อดี แล้วก็แตกมันสวยงาม เราผัดผงกะหรี่ที่จะทำไส้กะหรี่ไก่ กะหรี่ปั๊บเนี่ยนะคะ เราก็ต้องผัดแบบนั้นเหมือนกันนะคะ จะไม่หลงเหลือของความเหม็นผงกะหรี่ไก่อยู่เลยค่ะ
แห้งมากอย่างนี้เลยค่ะ
นี่นะคะ พอผัดเสร็จแล้วจะได้แห้งแบบนี้เลยค่ะ ร่อนจากกระทะอย่างนี้เลยนะคะ นุ่มมาก แต่ว่ามันฝรั่งจะไม่มีเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นแป้งนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอากะทิก้อนใส่เลยค่ะ นี่แหละเคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างหนึ่งนะคะ
เอากะทิก้อนแบบนี้ใส่ลงไปเลยค่ะ ทำให้เขาอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ เราจะตัดการใส่กะทิลงไปค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่กะทิเยอะๆเนี่ยจะทำให้เรากวนนานเกินไปค่ะ เมืองไทยหาไม่ได้ก็ใช้หัวกะทิข้นๆเลยนะคะ แล้วเราก็คนรวมกันอย่างเงี้ยค่ะ คนรวมกันให้กะทิละลาย ตัวกะทิก้อนเนี่ยเขาชอบเป็นน้ำมันนะคะ เราจะทำให้แค่เขาเข้าๆกัน พอหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เนี้ยค่ะ แล้วก็เอาคนผสมกัน พอกะทิก้อนละลายหมด ตักใส่ชามแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดให้สนิทเก็บไว้ให้เย็น เตรียมทำไส้กะหรี่ปั๊บกันเลยค่ะ รสชาตินะคะจะออกเค็มนิดๆ แล้วก็มันกะทินะคะ แล้วก็หวาน เราคนแค่ให้พอเขาเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ปิดไฟแล้วนะคะ คือสูตรเนี่ยจะไม่ได้บอกเป๊ะตายตัว เพราะว่าสูตรเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยค่ะ ก็มีผงกะหรี่ น้ำมัน มีหอม มีมันฝรั่ง น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ฝาเขียว แม็กกี้ อะไรเงี้ย เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยค่ะ นะ จะใส่คนอร์ จะใส่ผงชูรสอะไรก็ได้นะคะ ส่วนเนี้ยถึงจะเป็นขนมแต่ก็ใส่ได้ เพราะว่ามันเหมือนอาหารเหมือนกันนะคะ เพราะคล้ายๆมัสมั่น แต่สิ่งที่แนะนำก็คือให้ผัดผงกะหรี่เนี่ย ให้เขาหอมจริงๆเหมือนผัดพริกแกงเลยนะคะ แล้วก็ต้องผัดให้เขาแห้งแบบนี้เลยค่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ย ถ้าเราผัดกะทิจนมากเกินไปเนี่ย มันอาจจะแห้งช้า เราก็ใช้วิธีเอากะทิก้อนมาใส่ แล้วเดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูนะคะ รสชาติที่อร่อยเวลาเราทานเข้าไปปุ๊บเนี่ย น้ำลายจะแตกแบบปลุ่งออกมาอยู่ใต้ลิ้นแบบเหมือนน้ำลายสอเลยค่ะ นั่นแหละอร่อย แต่ถ้าหวานไป เค็มไป กลิ่นผงกะหรี่เหม็นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือความไม่อร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ
แบบเหนียวนุ่มเหมือนกวนมันฝรั่งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะได้กลิ่นเค็มนำมาก่อน แล้วก็ตามด้วยหวาน แล้วก็กลิ่นหอมกะทิ แล้วก็ผงกะหรี่ตามมาทีหลังนะคะ แล้วเวลาเอาไปรวมกับตัวแป้งนะคะ ตัวแป้งที่กรอบอร่อยแล้วก็ออกหวานนิดๆ โอ้โห เข้ากันสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวทำทานกันดูนะคะ โอ้ กรอบมากค่ะ แล้วก็กรอบนะคะ ดูเหมือนแข็งนะคะ แต่กรอบมากเลยค่ะ เวลากัดเข้าไปเนี่ยจะได้รสชาติที่แป้ง แค่แป้งก็อร่อยแล้วค่ะ ทุกคนจะบอกเลยว่าแค่แป้งก็อร่อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ไส้แบบล้นทะลัก